ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้ กบอยากจะมา ขอบคุณเพื่อนๆที่รักของกบนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ กบต้องขอบคุณสามีที่รักของกบนะคะ ที่ support กบนะคะ ทำให้กบมาถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณสามีค่ะ อันดับที่สองกบก็กบกับสามีก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความรักความเอ็นดูกบนะคะ กับสามีนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆที่รักของกบนะคะ ช่วย support ช่วยดูกบนะคะ กบก็อาจจะไม่มาถึงวันนี้นะคะ เพื่อนๆกบขอบสามีขอบคุณค่ะ อันดับที่สามนะคะ กบก็ต้องขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมคลิปตอนที่กบทำ เพื่อนๆที่แบบว่าแวะเข้ามานะคะ กบก็อยากจะขอบคุณ ทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชมคลิป ที่กบทำเกี่ยวกับไวรัสนะคะ เพื่อนๆกบก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้กบ มาทำคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รักของกบนะคะ ที่ทำให้กบนะคะมาถึงวันวันนี้นะคะ ทำไมกบถึงขอบคุณสามีนะคะ เพราะว่าสามีเป็นแรงบันดาลใจให้กบนะคะ ได้ทำ YouTube นะคะ ตอนแรกกบก็เป็นคนชอบถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปเก็บเอาไว้อยู่แล้วนะคะ กบเป็นคนชอบถ่ายนะคะ เพื่อนๆ แล้วสามีกบก็บอกกบว่า ถ้าเธอชอบถ่ายทำไมเธอไม่ทำลง YouTube ตอนแรกกบก็แค่ ถ่ายแล้วลง YouTube เล่นๆนะคะ เพื่อนๆ ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะทำอะไร แล้วสามีของกบก็บอกว่าเธอถ่ายลง YouTube เธอก็ลองเรียนรู้กับเขาสิเผื่อเธอจะได้อะไรดีๆจาก YouTube อะไรแบบนี้กบก็เลยโอเค หลังจากนั้นก็ได้ลงวิดีโอเรื่อยๆ แล้วก็ ก็หลายปีนะคะเพื่อนๆ หลายปีจน จนปีเอ่อ ปีสิบ สิบแปดไหม ปีสิบเก้า ปีสิบเก้าปีที่แล้วค่ะ ปีอะฮะเริ่มเริ่มตั้งใจปีสิบเก้าปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆเดือนที่แปด เพราะว่าหนึ่งปีเขาก็จะตัดยอดหนึ่งปีก็ตัดยอดใช่ไหมคะเรื่องอ่า YouTube นะคะเพื่อนๆก็อ่า ปีสิบเก้าเดือนที่แปดกบก็เริ่มตั้งใจ ก็คุยกับสามีเขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่า เขาก็ support กบนะคะเพื่อนๆเขาก็ cheer up กบว่าโอเค ถ้าเธอทำก็ทำเต็มที่ไปเลยอะไรแบบนี้เพราะเธอไม่ได้หยุดไม่ได้ไปทำงานอยู่บ้านเฉยๆกบก็เลยตั้งใจนะคะ
ไม่ให้อยู่บ้านเฉยๆเออ
ทำไมอะทำอะไร
ก็ทำงานมา
อ๋อทำงานทำในบ้านเออ
โอ้ย
แล้วกบก็เขาก็บอกว่าเธอถ้าเธอจะเริ่มเธอก็ทำได้เลยอะไรแบบเนี้ยกบก็เลยเริ่ม พอกบเริ่มทำกบก็ให้เวลา YouTube เต็มที่เลยนะคะแล้วก็จนมารู้จักเพื่อนๆที่รักของกบถ้ากบได้เอ่ยชื่อทุกท่านคงไม่หมดแน่ๆนะคะไม่หมดจริงๆนะคะกบก็ได้เรียนรู้ได้รู้ว่าต้องทำยังไงจากเพื่อนๆ YouTube ของกบเนี่ยค่ะพอกบไปช่องไหนก็จะมีการแนะนำว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ระวังติดสแปมนะตั้งทำแบบนี้ทำแบบนี้กบก็ได้เรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะกบก็ได้เรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาพบเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆที่รักของกบเนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นคุยกันไปคุยก็ ดูกันไปเออให้กำลังใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้ดีกว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันจนมา ถึงวันนี้นะคะกบก็ดีใจมากๆนะคะที่กบ มาถึงวันนี้ได้ตอนแรกกบก็ไม่ไม่คิดไม่ฝันนะคะเพื่อนๆว่ากบจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันก็พูดกับสามีว่าสามีกบบอกว่าไงรู้ไหมคะไม่ถึงไม่เป็นไรเราก็ทำไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะเธอก็ชอบถ่ายถ้าวันหนึ่งเราสำเร็จก็ถือว่าเป็น รางวัลให้กับตัวเองถ้าวันหนึ่งไม่ประสบความสำเร็จก็ทำลง YouTube ไปเรื่อยๆแต่วันนี้มันเป็นวันที่เราที่กบมีความรู้สึกว่ากบสำเร็จสำหรับกบอาจจะ อาจจะยิ่งใหญ่นะคะเพื่อนๆมันยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่ง่ายเลยนะมันไม่ใช่ง่ายที่จะที่จะทำได้แต่ เออแต่กบก็ดีใจกบแบบน้ำตาไหลเลยนะคะวันที่กบได้กบก็กอดสามีกบว่าโอ้ยฉันดีใจเพราะมันเป็นอะไรที่ ที่ดีใจนะคะเพื่อนๆดีใจจริงๆโอเคกบก็เล่ามานานมากแล้วนะคะเพื่อนๆกบกับสามีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกๆท่านนะคะ YouTube มือใหม่ทุกๆท่านหรือเพื่อนๆร่วมทางของกบนะคะเพื่อนๆร่วมทางของกบที่ยังไม่ไม่ไม่ผ่านกบก็ขออวยพรนะคะให้เพื่อนๆที่รักทุกๆท่านของกบนะคะผ่านแล้วก็ประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วอยู่ ชั่วโมงของกบเนี่ยเพิ่งจะมาได้ ยอดชั่วโมงเยอะๆตอนที่ กบทำ เกี่ยวกับไวรัสเนี่ยค่ะที่กบซื้ออาหารอะไรแบบเนี้ยทุกคนก็คือก็มียอดวิวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆบางครั้งการจะบอกว่าเกาะกระแสก็ก็ก็ยอมรับนะคะเพราะว่าเราต้องการนาทีนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ อันนี้ความคิดเห็นของกบนะความคิดเห็นส่วนตัวเพื่อนก็ ลองทำเกี่ยวกับกระแสอะไรมาแล้วก็ถ้ามันถ้ามันไม่ไม่ผิดไม่ผิดกฎของ YouTube เราก็ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆลองทำตามกระแสของเขาดูก็ชั่วโมงเราอาจจะมากขึ้น แล้วก็กบก็กบยอมรับว่ากบลงลงคลิปทุกวันนะลงคลิปทุกวันแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนทุกวันแล้วก็เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจเราทุกวันเลยแบบเนี้ยมันก็เลยแบบว่ามาถึงวันนี้ได้นะแต่ยังไงกบกบสามีก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณเพื่อนกบอีกครั้งนะคะที่ให้ความรักความเอ็นดูเราสองคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกยอดติดตามนะคะเราสองคนขอบคุณมากๆค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆกบกับสามีไปแล้วนะคะขอให้เพื่อนๆที่รักของกบโชคดีนะคะขอให้เพื่อนๆที่รักของกบสุขภาพแข็งแรงพระคุ้มครองนะคะบ๊ายบายรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ
Ching ching.
ชิงชิง <laughs> บ๊ายบายค่ะ